วันนี้เราจะอบขนมปังเกลือหรือชิโอะปังที่เขาบอกว่าทำยากและอบยากทำยังไงไปดู วันนี้เราจะใช้เครื่องผสมแป้งรุ่นโอนิกอันดับแรกก็ใส่แป้งเข้าไปเลยแป้งสาลีอเนกประสงค์น้ำตาลยีสต์แล้วก็เกลือนะฮะเราจะเปิดที่ speed สามก่อนใส่น้ำกับนมที่เราผสมกันไว้แล้วพอมันเริ่มเป็นก้อนเปิด speed ห้าหรือ speed หกเราจะใส่เนยเข้าไปเพิ่มตีต่ออีกประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแป้งขนมปังเราขึ้นรูปสวยแล้วนะฮะก็หยุดตีได้เลยนุ่มๆเลยนุ่มๆเลยคึงให้เขาเป็นลูกกลมๆนะเดี๋ยวเราเอาเข้าตู้พูฟใช้เวลาพูฟประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงตอนนี้เราพูฟครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะแล้ววิธีเช็คจิ้มลงมาตรงกลางถ้ามันไม่ฟูขึ้นมาแปลว่าแป้งเราได้ที่แล้วนะฮะนวดไล่ลมแล้วเดี๋ยวเราจะตัดแบ่งออกมา เจ็ดสิบ กรัมต่อหนึ่งก้อนที่รู้ว่าเป็นรูปตัวหนอนหรือหยดน้ำนะทำอย่างนี้เลยจะนำมารีดแป้งนะฮะแล้วเราจะใส่เนยอันนี้เป็นเนยที่เราหั่นออกมานะปึ๊บปิดท้ายหมุนแบบนี้เลยมาจนจบให้เขาได้ทรงแบบนี้เราจะเอาเข้าตู้พูฟนะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีพูฟขนมปังเกลือรอบสองเสร็จแล้วครับอ่ะแล้วเราก็โรยเกลือลงไปเลยเราจะอบขนมปังเกลือด้วยเตาอบ convection เราจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศานะใช้เวลาอบ สิบ นาทีตอนนี้ขนมปังของเราอบเสร็จแล้วครับโอ้สวยเลย กรอบนอกนุ่มในยังหอมอ่ะ